สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น KF's Xtra นะคะ เป็นกองไพ่ให้เลือกมีทั้งหมด สอง กองแต่เลือก หนึ่ง กองพอนะคะ ในการรับฟังคำทำนายนะคะ ภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าจักรวาลต้องการที่จะสื่อสารหรือบอกอะไรกับคุณนะคะ ฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง กอง สอง กองนี้กิ่งฟ้าบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเลือกไพ่ให้ดีสำหรับคุณอยู่แล้ว ความหมายดีเลิศนะคะ แต่ขอให้คุณเลือกจากศิลปะหรืออาร์ตหน้าไพ่ที่คุณรู้สึกว่าถูกใจมากที่สุดให้เลือกสิ่งนั้นดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะเริ่มแนะนำเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ถ้าคุณชอบศิลปะหน้าไพ่ของกองนี้นะคะ ให้เลือกกองนี้ได้เลยค่ะ กองที่สองนะคะจะเป็น The Empress ค่ะ ถ้าคุณชอบศิลปะหน้าไพ่ของกอง The Empress หรือกองที่สองนี้ให้เลือกกองที่สองได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้กิ่งฟ้าจะให้ทุกท่านทำใจร่มทำใจเย็นทำสมาธิเดี๋ยวจะฟังเพลงปรับสมาธิกันนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากค่ะ เลือกหนึ่งกองที่รู้สึกว่าชอบศิลปะหน้าไพ่มากที่สุดค่ะ เริ่มค่ะ ถ้าเลือกหนึ่งกองได้แล้วนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกไปดูกองที่คุณเลือกเลย แต่สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็น Four of Wands นะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจักรวาลที่ต้องการจะสื่อสารอะไรกับเราในช่วงนี้นะคะะเรามาฟังเลยนะ Spiritual Quest Prosperities Belonging Reflection Eight of Cups The Wheel of Fortune Page of Cups Six of Cups Eight of Swords Four of Cups Queen of Wands King of Pentacles Ten of Cups Ace of Swords Four of Wands อ๋อขออภัยค่ะ Five of Wands Seven of Wands Six of Wands โอเคค่ะ พลังงานโดยภาพรวม อ่า เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ อ่า พระแม่อุมาเทวี พระสรัสวดีค่ะ โอเค ไพ่อยากจะบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องอารมณ์ในเรื่องของคำว่าเบื่อความเครียดหรือว่าความกังวลอะไรบางอย่าง หรือประหนึ่งว่า burn out หรือรู้สึกประหนึ่งว่าฉันอยากพักผ่อนฉันอยากพักสมองพักกายพักใจมากๆ บางท่านอาจจะคิดแบบนั้น หรือบางท่านอาจจะบอกว่าเออมีแพลนที่จะเดินทางอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเดินทางทำงานไปเรียนหรือว่าท่องเที่ยวเหมือนเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานถือว่าดีนะคะเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่มิฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันจะทำให้แบบบางทีอาจจะเบื่ออาจจะเครียดหรือว่ามันเหมือนอยู่กับที่หรือทำอะไรที่มันแบบซ้ำๆจำเจเดิมๆมาเลยทำให้เบื่อก็ได้ หรือว่าอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่เป็นอย่างใจเลย สิ่งที่กิ่งฟ้าอยากจะบอกก็คือบางทีคุณอาจจะรู้สึกแบบเหมือนฉันอยากเดินเข้าป่า ฉันอยากพักกายจริงๆนะคะ หาเวลาพักผ่อนค่ะ social detox อ่าหรือถ้าเราออกจากสิ่งนั้นไม่ได้ก็มันอาจจะต้องเหมือนเหมือนหาคำปรึกษาขอคำปรึกษาหรือพูดคุยกับผู้คนอาจจะช่วยให้เราเองผ่อนคลายตรงจุดนี้ได้ดีนะคะ กิ่งฟ้าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจทุกคนเจอได้ค่ะ กิ่งฟ้ามองว่ากิ่งฟ้ายังเจอเลยเออมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะที่มนุษย์เราทุกคนอาจจะเจอในสิ่งที่แบบไม่ใช่ฉันที่ฉันคาดหวังมันไม่ใช่เป็นแบบนี้มันเป็นเป็นเกินแบบสิ่งที่ฉันคิดเอาไว้อะไรเงี้ยอ่ามันเป็นแบบคือคนเราเจอได้นะคะ มองให้เรื่องปกติให้ได้ มองเป็นบททดสอบ เป็นมองเป็นประสบการณ์ให้ได้แบบนี้นะคะ แต่จริงๆกิ่งฟ้ามองว่าเป็นเป็นแค่เรื่องความคิดต่างๆมากกว่า แต่มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราอาจจะต้องตัดสินใจต้องฝ่าฟัน หรือว่าจะต้องแก้ไขปัญหาในช่วงนี้เหมือนกัน แต่ทุกอย่างอะค่ะเหมือนพลังงานจักรวาลจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ได้รับการแก้ไขนะคะ แล้วอีกอย่างไพ่มันขึ้นว่าเหมือนคุณกำลังเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่สำหรับตัวเรา หรือเดินออกจากสิ่งที่เป็นสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนั่นเอง แล้วจริงๆอ่ะไพ่ขึ้นดีนะ ขึ้นดีหลายด้าน แต่เมื่อกี้เป็นแค่คำเตือน เป็นการช่วงต้นในคำเตือนให้กับคุณเท่านั้นเองนะคะหนึ่งช่วงนี้อะไรที่มันเป็นของคุณก็จะเป็นของคุณ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่จะมีเหตุหลุดพ้นออกไป คุณมีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าการเงินของคุณจะฟื้นตัวหรือดีมากยิ่งขึ้น การเงินคุณจะดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย แต่อย่าลืมนะคะ สวดมนต์บททั่วไป สวดพระคาถาเงินล้านด้วย แล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาต่างๆด้วย จะยิ่งส่งเสริมดวงชะตาของคุณดีมากๆนะคะ และไพ่ขึ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญ มันเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรืออาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ในเวลาในเวลาเดียวกันน่ะ มันอาจจะมีคนเดิมๆคนเก่าๆคนที่เราเคยรู้จักได้กลับมาพูดคุย หรือประหนึ่งว่าได้ reunion กับเพื่อนอีกรอบหนึ่งก็ได้ ถ้ามองในเรื่องความรักกิ่งฟ้ามองว่ามันอาจจะมีความรักที่เราเคยรู้จัก หรือเป็นรักครั้งเก่ากลับคืนมา แต่กิ่งฟ้าเข้าใจบางคนบอกไม่ต้องการหรอกพลังงานเก่าๆรักครั้งเก่าฉันไม่ต้องการ เข้าใจ อันนี้เข้าใจ แต่ต้องบอกก่อนว่าตามพลังงานไพ่มันอาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักเลย แต่พอมาเจอหน้ากันมาคุยกันรู้สึกคุ้นเคยยังบอกไม่ถูก กิ่งฟ้ามองว่าคนเรามันมีบุญและกรรมมีวาสนาที่ทำกันมาหลายภพหลายชาติ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ มันก็สะสมกันมาแหละ มันก็ต้องเจอกันโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนอาจจะเป็นในเชิงคำว่า เอ่อเจอแบบคนที่เรารู้จักก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพ แต่ได้พัฒนากันเป็นแฟนก็มี หรือมาคุยกันทำให้รู้สึกดีต่อกัน หรือมาให้คำปรึกษากันก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ มันเหมือนมีการเกื้อหนุน มีการเกื้อกูลกัน เชิงพี่น้อง หรือเริ่มจากความเป็นเพื่อน ความเป็นพี่เป็นน้องแล้วพัฒนากันไปก็ได้ หรือว่าช่วงนี้บางคนอาจจะเจอเป็นรูปแบบของคำว่ากัลยาณมิตรก็ได้ ไม่ต้องเป็นในเชิงแบบแฟนหรือชู้สาวเสมอไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เออไพ่ขึ้นเด่นจริงๆคือเรื่องเงิน ใครที่เลือกกองนี้คือเด่นเรื่องเงิน เด่นในเรื่องของคำว่าครอบครัวได้ด้วย หรือว่าการกลับไปเจอครอบครัว หรือว่าการแต่งงานมั่นหมาย การมีบุตรมีลูก หรือว่ารับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็ได้ หรือความอุดมสมบูรณ์ในในเรื่องของความรักต่างๆ คือเอาเอาแบบนี้นะ ทุกอย่างทุกคนมันเจอปัญหาได้ แต่คุณอ่ะโชคดีคุณแบบมีแบบ supporter ที่ดีอ่ะ มีคนสนับสนุน มีคนเมตตาคุณดีมากๆนะคะ แต่ ช่วงนี้ระวังในเรื่องคำว่าอย่าอีโก้สูง แล้วก็อย่าไปแบบพูดจนกระทั่งมีปัญหากับคนอื่นได้ง่าย คือคิดก่อนพูดจะได้ไม่เกิดปัญหา แต่ถ้าเราใช้คำพูดไปในทางที่ถูกต้องอ่ะ เงินทองจะเข้ามาจากคำพูดของคุณดีมากๆ เอ่อ ไพ่ขึ้นว่าการบำรุงเลี้ยงดูจริงๆ คือมันเหมือนไพ่มันขึ้นว่าคุณแบบมีความเก่ง มีความสามารถครบมือมากๆเลยนะคะ แต่แค่ว่าอย่าตึงจนเกินไป หย่อนลงมาบ้าง เพราะว่าบางทีบางคน perfectionist มาก เป๊ะมาก แต่เป๊ะมันก็ปังได้ แต่บางทีมันทำให้เราเครียดไงเออ มันก็ต้องหย่อนในบางเรื่องลงมาบ้างนะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นในเชิงคำว่าคุณมีโอกาสได้รับรางวัล ได้รับการชื่นชม หรือว่าบางคนอาจจะได้ของขวัญชิ้นโบแดง หรือได้ข่าวดีมาจากด้านต่างๆ อย่างน้อยหนึ่งอย่าง กิ่งฟ้าถึงบอกว่าอะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นของเราโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะ จงสลัดความไม่มั่นใจ แล้วก็จงอย่าทำอะไรที่เป็นการการทำสิ่งที่มันไม่ดีหรือการกระทำความชั่ว อย่าใช้กิเลสมาครอบงำทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องรู้ผิดชอบชั่วดี ต้องรู้อะไรควรทำ อะไรที่ไม่ควรทำ รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่กระทำความดี อะไรที่เป็นการกระทำความชั่ว คือมันเหมือนว่าคุณต้องแยกแยะให้ออก ต้องมีสติ แต่ถ้าเราบอกว่าฉันแยกแยะออก กิ่งฟ้าดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้บางทีบางครั้งสติเราหลุด เราแบบแยกแยะไม่ออกหรือไปกระทำสิ่งที่ผิดแต่กิ่งฟ้าบอกเลยว่าวิบากกรรมเข้าหาตัวคุณเองแน่นอน ระวังตรงจุดนี้นะคะ แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่ดีคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งที่มันไม่ดีหรือคนที่มันไม่ดี หรือเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่มันไม่ใช่จะหลุดพ้นออกจากคุณไป ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างมากนะคะ แล้วเหมือนแบบมีคนคอยสนับสนุนคนคอยแบบให้คำเตือนเราทำให้เราแบบมีสติหรือดึงสติกลับขึ้นมานั่นเองสำหรับเรื่องสุขภาพระวังในเรื่องคำว่าอาการหนาวสั่นหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอาการปวดหัวปวดศีรษะหรือว่าระวังในเรื่องระบบทางเดินหายใจให้มากในช่วงนี้นะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสน้ำหนักขึ้นแต่ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนอาจจะมีบุตรมีลูกหรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็ได้แต่ช่วงนี้อาจจะแปลว่าคุณได้รับการทำแบบเหมือนคุณอาจจะมีโปรเจกต์ครั้งใหม่ๆโปรเจกต์ครั้งสำคัญหรือประหนึ่งคลอดโปรเจกต์ออกมาก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้ของคุณนะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือคุณอาจจะมีความรักที่ดีๆเข้ามานะคะหรือคนที่ใช่เข้ามาก็เป็นได้นะคะนั่นกิ่งฟ้าถึงบอกว่าคุณได้รับความรักที่ดีอะค่ะมันก็สามารถเป็นคำว่าช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆมีคนให้ความสนใจ มีคนอยากทำความรู้จักกับเรา มีคนสนใจในเรื่องความสามารถของเราก็ได้ หรือศักยภาพในการทำงานของเราก็ได้ ไพ่ขึ้นสัตว์คู่บุญ คุณอาจจะเจอกัลยาณมิตรคนที่ดี หรือว่าสิ่งที่มันใช่ หรืองานที่มันใช่ สถานที่ที่พักอาศัยที่ใช่ หรือบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า เออเนี่ยเหมาะสมกับเรา นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการ อ่า เป็นสิ่งที่ฉันต้องมุ่งไปจากตรงจุดนี้ หรือว่าเจอเป้าหมายในชีวิต เรื่องการทำบุญที่กิ่งฟ้าขอแนะนำ นะคะ ถ้าที่ไหนมีการทำบุญเกี่ยวกับเรื่อง ชำระหนี้สงฆ์ถ้าเราไปตามวัดอะค่ะ ตามกิ่งฟ้าจะมาสายหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงพระคาถาเงินล้านเนาะ กิ่งฟ้าก็จะหยอด ห้าบาทสิบ บาทชำระหนี้สงฆ์ด้วยทุกครั้งถ้าเราไปวัดนะอ่าหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์สามเณรที่กำลังบวชใหม่นะคะ นี่ไพ่ขึ้นการปลงผมเลย นะคะ จะเป็นเจ้าภาพก็ได้ หรือว่าเป็นการร่วมก็ได้ เอาที่เราไหวโดยที่เราไม่เดือดร้อน การทำบุญต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วช่วงนี้คุณจะมีไฟ มีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เรารู้สึก burnout กับตัวเองนะคะ คือกิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งในความรู้สึกแบบเบื่ออะไรเงี้ย แต่สุดท้ายกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะหา inspiration หรือมีอะไรบางอย่างที่ผลักดัน หรือว่าเงินทำให้เรารู้สึกว่าฉันอยากได้เงินก้อนนี้ ฉันมีเป้าหมายที่ชัดเจน ฉันต้องทำสิ่งนี้ เดี๋ยวมันจะมีเป้าหมายที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ burnout แล้ว มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนเป็นหนึ่งเปรียบเปรยว่าแบบแค่ช่วงประมาณช่วงต้นเดือนอะช่วงประมาณกลางเดือนสิ้นเดือนเดี๋ยวคุณจะมีไฟในการทำสิ่งต่างมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าไปคุยกับคนนู่นคนนี้เลยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นก็เป็นได้นะคะ แต่ช่วงนี้ขอพูดเพิ่มอีกนิดนึงในเรื่องความรัก อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อทำให้เราเจอคนคนนี้ หรือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากคิดว่าจะเป็นคนคนนี้ที่เราจะมาชอบกันได้ มันก็อาจจะเป็นคนนั้นเป็นคนที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือว่าเขาเรียกว่าตรงกันข้ามกับสเปคของเราเลยก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้ขอเตือนเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องระบบน้ำที่บ้านหรือที่พักอาศัยของเรานะคะ ระวังเรื่องน้ำรั่วน้ำไหลอะไรพวกนี้นิดนึง หรือถ้ามองในเรื่องของสุขภาพดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะ dehydrate ร่างกายเราจะขาดน้ำอันตรายนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับกองนี้จักรวาลจะบอกว่าคนดีผีจะย่อมคุ้มตามที่กิ่งฟ้าบอกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆพลังงานดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองทำให้เราฟาดเคราะห์หรือเจอสิ่งที่ดี หรือหมดทุกข์หมดโศกทำให้เราเจอพลังงานด้านดีๆนั่นเอง ขอให้คุณทำสิ่งดีๆนะคะ ขอให้คุณทุกท่านมีความสุขมากๆ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากดูดวงรายเดือนพฤษภาคม กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วนะคะ เป็นตามราศีนะ ดูได้เลยนะคะท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองขอบคุณมากเลยนะคะะอีกหนึ่งอย่างคือตะกร้าที่กิ่งฟ้าแนะนำเอาไว้ช่วงต้นนะคะ สามารถกดตะกร้าสนับสนุนกิ่งฟ้าได้เลยกิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆถ้าคุณกดซื้อของในตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักเอาไว้นะคะะก็ขอบคุณมากมากล่วงหน้าเลยนะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจกิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ ใบที่สองหรือกองที่สองนะคะ ใครที่เลือกไพ่ The Empress นะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าว่าจักรวาลต้องการจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ Innocence Personal Transformation Decision, Concentration, Nine of Cups, The Empress แหมมามาอีกแล้วนะคะ เหมือนไพ่ที่คุณเลือก The Empress ดีมากนะคะ ดีมากๆเลย Justice, Judgment, Ten of Pentacles, Nine of Wands, Four of Wands, The High Priestess, Nine of Swords, Page of Wands พระแม่รัศมี พระอาทิตย์ แล้วก็พระอัคนีค่ะ โอเค พลังงานเป็นยังไงบ้าง เอาจริงใครที่เลือกกองนี้ถือว่าดีมากเลยนะเออแต่มันอาจจะมีคำเตือนเล็กน้อย ขอเป็นคำเตือนเล็กน้อยละกัน ไพ่ขึ้นว่าระวังในเรื่องสภาวะจิตใจของคุณในบางครั้ง บางทีเดี๋ยวคุณก็ happy บางครั้งเดี๋ยวก็โศกเศร้าเสียใจอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบมีอารมณ์ปะปนกันบ้าง แต่ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบหนักหนาหรือน่ากลัวนะคะ แต่แค่ว่ามนุษย์เราทุกคนนะคะ แม้กระทั่งกิ่งฟ้ามันก็เป็นบ้างค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ย แต่ขอให้คุณดึงสติหรือควบคุมสติของคุณให้ดี แล้วก็ควบคุมในเรื่องวาจาหรือการสื่อสารของคุณให้มาก เอกสารสัญญาตรวจให้รอบคอบ อย่าผิดพลาด โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องผลประโยชน์ ดูให้รอบคอบ ดูให้มันดีๆ มันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจในช่วงนี้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญมากๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงกิ่งฟ้ามองว่าคุณอาจจะทำอะไรที่แบบมากขึ้น เพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิม หรือมีเรื่องบางเรื่องที่เราต้องจัดการเหมือนเรากำลังจะเติบโตไปอีกขั้น ฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าเป็นการเติบโตที่สวยงามมากขึ้นกว่าเดิม และไพ่ก็มีการขึ้นเตือนว่าถ้าคุณจะช่วยเหลือใครต้องช่วยเหลือโดยที่เราไม่เดือดร้อน หรือแม้กระทั่งอย่างที่กิ่งฟ้าบอกเสมอทำบุญน่ะดี เป็นคนดีก็เป็นได้ดีทั้งหมด แต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่เดือดร้อน เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเรา แต่ถ้ามองอีกมุมนึง ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือจากใคร เขาก็จะเต็มที่ในการช่วยเหลือกับเรานั่นเอง เช่นเดียวกัน แต่อาจจะมองอีกมุมนึงนะคะ ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งดีๆ พลังงานได้ดีๆ จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีเลิศมากๆนะคะ และไพ่ขึ้นว่าถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรม เราจะได้รับความยุติธรรมมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรือว่าอะไรที่แบบสมมติว่าที่ผ่านมาเราตั้งใจเพียรพยายาม หรือเราตั้งใจในการทำอะไรต่างๆให้มันดีอะค่ะ คุณก็จะได้สิ่งนั้น แต่ถ้าเราขี้เกียจหรือว่าปฏิบัติไม่ดี คุณก็จะได้สิ่งนั้น พลังงานเลยขึ้นว่าทำอย่างไรได้แบบนั้นนะคะ แล้วช่วงนี้คน back up คุณดี เรื่องเงินเรื่องทองของคุณจะดีมากยิ่งขึ้น พระแม่รัศมีคือความอุดมสมบูรณ์ แล้วบางคนอาจจะเจอแบบว่า บางคนอาจจะครอบครัวของคุณสมบูรณ์ หรือว่าช่วงนี้รักกับครอบครัวดีมากๆ หรือว่าบางคนอาจจะมีบุตรมีลูก หรือบางคนคิดจะแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสได้รับข่าวดีตรงจุดนี้มากๆนะคะไพ่ขึ้นอำนาจบารมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้นนะคะแต่ระวังแค่เรื่องอารมณ์ร้อนนิดนึงด้วยละกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมายบางคนอาจจะมีความรักดีๆเข้ามาความรักครั้งใหม่ๆเข้ามา แต่ถ้าเรากับแฟน toxic ใส่กันหรือมันมีเรื่องที่แบบไม่ควรจะคบต่อมันก็จะเป็นการจบลงจากคนที่มันไม่ใช่หรือมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ด้วยแต่ถ้าเรารักกันดีอาจจะรักกันมากยิ่งขึ้นเข้าใจกันดีมากยิ่งขึ้นทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องความสัมพันธ์นะคะแต่ในเรื่องเรื่องลักษณะของคำว่าระวังเรื่องการปวดหัวปวดศีรษะนิดนึงในช่วงนี้ถ้าในเรื่องของเรื่องสุขภาพนะระวังในเรื่องอารมณ์เรื่องเอ่อเขาเรียกว่าจิตใจหรือว่าในเรื่องคำว่าปวดหัวปวดศีรษะนะคะแล้วก็ระวังพวกแมลงสัตว์กัดต่อยสัตว์มีพิษอะไรเงี้ยระวังนิดนึงหรือว่าในเรื่องของมีดบาดไอ้นู่นคมไอ้นี่บาดอะไรเงี้ยระวังนิดนึงคือเขาเรียกว่าอย่าซุ่มซ่ามให้มากเกินไป <laughs> มีสตินิดนึงแล้วกันนะ แล้วไพ่ขึ้นว่าโอกาสของคุณหรือสิ่งดีๆอะค่ะ มันจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่มันไม่ดีก็จะออกไปอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พลังงานไพ่บอกว่าเรื่องการสื่อสารการเจรจาเมื่อกี้กิ่งฟ้าเตือนในเรื่องการสื่อสารการเจรจา จริงๆอะเรื่องการสื่อสารการเจรจาของคุณดีมากๆ แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คือคิดก่อนพูดหรือการสื่อสารทุกชนิด แต่ถ้ามองอีกมุมนึงกิ่งฟ้าบอกนะคะ ถ้าเราปฏิบัติดีหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิประหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยเหลือหนุนดวงคุณ หรือเขาเรียกว่าบุญอ่ะจะหนุนดวงคุณดีมากๆจริงๆ ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดค่ะ แต่ไม่มีอย่างที่กิ่งฟ้าบอกไม่มีใครวิเศษกับใคร ทุกคนมีเทวดานางฟ้าประจำตัวหมด แต่ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีก็จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆ ช่วงนี้ถ้าสมมติคุณอยากจะผ่อนคลายหรือคลายเครียดในแต่ละวัน แนะนำเลยไพ่ขึ้นแบบไปไปนวดไปผ่อนคลาย หรือว่าไปออนเซ็นก็ได้กิ่งฟ้าชอบออนเซ็นมากช่วงนี้แบบติดออนเซ็นมากนะคะ หรือว่าจะไปแบบว่าไปพักผ่อนหย่อนใจตามคาเฟ่หรือไปเช้าเย็นกลับต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปได้หมดเลยค่ะ หรือไปพักที่อยู่ธรรมชาติต่างๆนะคะ ไปสปาไปอย่างเงี้ยจะช่วยเหลือให้คุณผ่อนคลายไปในทางที่ดี แต่ถ้าเรื่องสุขภาพเป็นอย่างอย่างบางคนอาจจะมีโอกาสมีเหตุจะต้องไปกายภาพก็ได้นะคะ เหมือนเจ็บปวดเมื่อยปวดเมื่อยกล้ามกล้ามเนื้อหรือว่านั่งนานออฟฟิศซินโดรมต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ โอ้และยังพูดไม่ทันขาดคำปกปักรักษาคุ้มครองเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดี ถ้าเราปฏิบัติดีมีวงเล็บนะ ถ้าเราปฏิบัติไม่ดี ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาไหนอยากจะอยู่ใกล้กับตัวเราหรอกค่ะ เช่นเดียวกัน ถ้าเราปฏิบัติดีกับใครก็ตามแต่ไปเพื่อนมนุษย์กันเองเนี่ยเขาก็จะดีกับเรากลับมา แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกต้องดีให้ถูกคนด้วย <laughs> แต่มองอีกมุมนึงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีคอยอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนคุณดีมากๆ ถ้าเรายิ่งปฏิบัติดีหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาให้มากๆกรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีนะคะ ช่วงนี้มันมีบางเรื่องอะไรบางอย่างที่เหลือเราเก็บเป็นความลับ หรือว่าความลับจะเปิดเผยถ้าเป็นความลับที่ไม่ควรเก็บเป็นความลับโอเคไหม หรือว่าคุณอาจจะได้รู้ความจริงบางบางอีกด้านหนึ่งก็ได้ หรือว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะมีการทำเซอร์ไพรส์หรือว่ากำลังซุ่มทำอะไรบางอย่าง หรือซุ่มทำโปรเจกต์ก็ได้นะคะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างปิดบังซ่อนเร้น แต่ถ้าแปลในทางที่ดีก็คือแบบอย่างที่กิ่งฟ้าบอกซุ่มทำอะไรให้สำเร็จผลในอนาคต คือกิ่งฟ้าจะเป็นคนแบบนี้นะ อันนี้คือ หลายๆคนก็เป็นแบบกิ่งฟ้านะ กิ่งฟ้าเคยพูดในบางคลิปแต่ไม่ได้พูดบ่อยเนาะ ถ้ากิ่งฟ้ามีเป้าหมายอะไรบางอย่าง หรือว่าต้องการสมมติอะอย่างกิ่งฟ้าอะหลายๆท่านอาจจะบอกเออน้ำหนักกิ่งฟ้าลงใช่ กิ่งฟ้าแบบตั้งใจมากๆในการลดน้ำหนักเงี้ยค่ะ คือกิ่งฟ้าก็จะไม่ได้บอกไม่ได้แบบเขาเรียกว่าบอกคนใกล้ชิดอย่างเดียว แต่ไม่ได้แบบบอกว่าเฮ้ยฉันจะเริ่มลดน้ำหนักแล้วนะ ฉันจะเริ่มทำแล้วนะ แต่แต่ละคนมีจุดไม่ไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าอยากบอกโซเชียลเพราะว่าอยากทำให้สำเร็จเลย แต่อย่างกิ่งฟ้ากิ่งฟ้าจะไม่บอกอะไรจนกว่ากิ่งฟ้าจะทำสำเร็จกิ่งฟ้าค่อยพูดสิ่งนั้น เช่นเดียวกันสมมติคุณจะมีโปรเจกต์ทำอะไรบางอย่างนะคะ เราจะไม่บอกไอเดียของเราออกไป เดี๋ยวบางทีอาจจะโดนขโมยไอเดียก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะ แบบถ้ามันยิ่งเป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์อะไรเงี้ย เราไม่ต้องประกาศว่าฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะ บางทีโดนฟิวโดนขโมยไปเลย หรือว่าบางทีมันเหมือนเป็นเคล็ดลับของจักรวาลนี่ ก็คือแบบมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ แต่ถ้าเราเก็บไว้ในใจทำให้เต็มที่สำเร็จแล้วค่อยบอกก็ได้นะคะ อันนี้คืออ่าเป็นสิ่งที่กิ่งฟ้าทำมาโดยตลอดคือสำเร็จแล้วค่อยบอก <laughs> ประมาณนี้นะคะ ไม่สำเร็จก็เก็บไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไพ่ขึ้นการบริหารจัดการในด้านต่างๆ ช่วงนี้ของคุณจะดีมากนะคะ คุณจะบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะมีหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างที่เราต้องจัดการต้องดูแลเหมือนกันนะคะเอ่อแล้วไพ่ขึ้นในเรื่องของเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดรู้สึกเบื่อหน่ายในบางเรื่องแต่มันเป็นแค่ช่วงอารมณ์ชั่ววูบ ฉะนั้นอย่าให้อารมณ์มาหลอกคุณได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะมันอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีเรื่องที่ทำให้เราไม่คาดคิดคาดฝันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอ่าแล้วก็ไพ่นะคะขึ้นคำว่าช่วงนี้นะคะอ่าเนี่ยขึ้นมาสองใบนี้แบบหลุดออกมานะคะกิ่งฟ้ามาทำนายหมดเลย ช่วงนี้ไพ่ขึ้นว่าคุณเองอาจจะทำอะไรบางอย่างหลากหลายด้านหลากหลายสิ่ง แล้วต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ แอล จี บี ที คิว กิ่งฟ้าบอกเสมอดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมดอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้คนที่เป็น แอล จี บี ที คิว มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงกว่าปกตินะคะ แต่ไม่ใช่ว่าชายหญิงไม่มีโอกาสสมหวังนะ มีแต่ แอล จี บี ที คิว ช่วงนี้จะทำอะไรก็ดวงขึ้น หรือว่าแบบคนเมตตาเยอะ หรือว่ามีคนแบบเข้ามาดูแลหัวใจเราดีมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วไพ่ขึ้นว่าคุณมีโอกาสได้แฟนจริงการตกลงปรงใจสามารถสามารถเป็นคำว่าตกลงในเรื่องการทำงานได้ด้วยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆก็ได้นะอ่าแล้วก็มีคำเตือนหนึ่งอย่างถ้าอย่าทำอะไรผิดศีลธรรมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการพัวพันในสิ่งที่มันไม่ดี หรือการพัวพันในเรื่องความรักที่ผิดศีลธรรมไปไปนอกใจแฟนหรือว่าไปคบกับคนที่มีเจ้าของไปคุยกับคนที่มีเจ้าของจะไปแย่งคนอื่นเข้ามา ดวงที่มันจะดี drop ลงทันทีอันตรายนะคะและช่วงนี้นะคะแล้วไพ่ขึ้นการเก็บไว้สามารถเป็นในเรื่องของสิ่งที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปเป้าหมายที่เรากำลังจะทำทำเลย นะมันแปลว่าเก็บไว้กับตัวเราสำเร็จเราค่อยพูดก็ได้นะคะแต่ช่วงนี้อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเขาบอกว่าเก็บเงินบ้างนะใช้เงินหาเงินเก่งแต่ก็ต้องรู้จักการเก็บเก็บหอมรอมริบด้วยนะคะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับกองนี้ไพ่ขึ้นสติสัมปชัญญะกิ่งฟ้าจะเตือนเรื่องสติเรื่องความคิดอยู่เสมอจะสามารถเป็นได้ว่าช่วงนี้การเรียนการศึกษาของคุณโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันหรือในเรื่องของการใช้สติหรือบางคนอาจจะมีการไปไหว้ครูบาอาจารย์ต่างๆนะคะบางคนอาจจะไหว้พระไหว้ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยช่วงนี้ก็จะยิ่งดีนะคะหรืออาจจะมีงานมงคลมีเรื่องราวสิริมงคลอะไรที่เป็นมงคลเกิดขึ้นกับคุณหรือบางคนอาจจะขึ้นบ้านใหม่ไปร่วมงานของคนอื่นหรือมีงานเองอาจจะเป็นงานบุญงานบวชงานมงคลได้หมดเลยไม่ว่าทำเองร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่ช่วงนี้ล้วนแต่เป็นเรื่องราวสิริมงคลที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะขอให้ท่านพบเจอสิ่งดีๆตามพลังงานไพ่อะไรที่เป็นคำเตือนให้เก็บเอาไว้ไม่ต้องไปกลัวต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงให้ให้ได้นะคะมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ได้ตรงตัวเองขอบคุณมากล่วงหน้าหรือท่านใดได้กดตะกร้าหรือซื้อสินค้าตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักหมุดเอาไว้ด้านล่างกิ่งฟ้าจะได้ค่าคอมมิชชั่นอ่าแล้วแล้วก็เหมือนได้ได้ค่าขนมเล็กน้อยในการต่อยอดทำคลิปให้กับทุกท่านได้ดูต่อไปนั่นแหละนะคะขอบคุณมากๆล่วงหน้านะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ